ภาพนะคะ หลังจากนั้นก็ได้มีการสำรวจในเรื่องของข้อมูลการใช้พลังงานในครัวเรือนนะคะจำนวนครัวเรือนที่ทำการสำรวจก็คือ 64 ครัวเรือนนะคะ รายจ่ายในการซื้อก๊าซ LPG นะคะ 9,367 บาทต่อเดือนนะคะ เฉลี่ยรายจ่ายในการซื้อแก๊ส LPG 146.35 สตางค์นะคะต่อเดือนต่อครัวเรือน นะคะ โครงการผลิตก๊าซชีวภาพนะคะนำร่องตอนที่คุยกันครั้งแรกนำร่องก็คือ 10 หลัง 10 หลังคาเรือนนะคะ ถ้าสมมติว่าสามารถทำได้ทั้ง 10 ครัวเรือนนะคะ สามารถลดรายจ่ายนะคะ146 บาท 35 สตางค์คูณ 10 ครัวเรือนนะคะ ก็จะเป็น 1,463.50 สตางค์ต่อเดือน นะคะ สามารถลดรายจ่ายต่อปีนะคะ ก็จะเป็นเงิน 17,562 บาท หลังจากที่เราได้วิเคราะห์ ทั้งสองหัวข้อนี้แล้ว เราก็ได้มีการไปดูงาน ในเรื่องของการผลิตก๊าซนะคะ ที่ หมู่บ้านกสิกรรม ศูนย์กสิกรรมท่ามะขาม จังหวัดกาญจนบุรี นะคะ และก็กลับมาก็ได้ไปดู
ทำไมต้องไปไกลนักอะแต่ว่าบ้านเราไม่มีอะ
ทำไมต้องไปไกลเหรอคะ
แต่บ้านเรามี
แถวบ้านเรา มีไหมกำลังจะบอกว่าหลังจากที่กลับมาจากศูนย์กสิกรรม ก็ได้มาดูงานในพื้นที่ของตำบลบ้านนา
อ่า
อำเภอกะปืออีกครั้งหนึ่ง
เออ
นะคะ แล้วก็หลังจากที่ดูงานเนี่ยก็มีการประชุมกันอีกครั้งหนึ่ง
เออ
ว่าสรุปว่าจะยังไงก็ตกผลึกออกมาว่า ให้นำร่องสองหลัง เพื่อจะดูว่าสองหลังเนี้ยสามารถที่จะ ผลิตก๊าซ ตามความต้องการของเราไหมนะคะ ก็สรุปมาก็คือเป็นการนำร่องสองหลังนะคะ ตอนนี้ก็คือทำไปสองหลัง ก็จะมีบ้านบางเหมกับบ้าน เล็บสองหลังนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวจะให้สองคนนี้รายงานในเรื่องของแก๊สที่ทำกันอยู่ในปัจจุบันนะคะ
เดี๋ยวก่อนขออนุญาตก่อนที่จะไปเรื่องแก๊สอาจจะลองเท้าความให้เห็นนิดนึงค่ะว่าทำไมมันเกิดปัญหาอะไรในชุมชนถึงเราคิดถึงในเรื่องของการจัดการ
อืม อืม
ก๊าซชีวภาพเพราะว่าเป้าหมายของเราในเรื่องของนำไปสู่การจัดการสิ่งแวดล้อมเนี่ยค่ะอาจจะให้คุณดัชชาเท้าความให้นิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็เมื่อกี้ลืมประเด็นนี้ไปดีนะคะที่แจงแย้งมา <laughs> ก็ บ้านทะเลนอกอะค่ะ ก็คือตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายแล้วเรามีการเลี้ยงสัตว์กันมานะคะ จำนวนสัตว์เลี้ยงของในชุมชนเนี้ยก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าเยอะ ปัญหาที่เจอก็คือทำให้มูลสัตว์เนี้ยเกลื่อนกลาด บนถนนหนทางเนี้ยก็จะมีมูลสัตว์เต็ม นะคะ เป็นปัญหาในเรื่องของสิ่งแวดล้อมความสะอาดบ้างล่ะ เพราะว่าเราทำในเรื่องของท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้วย มีนักท่องเที่ยวเข้ามา ก็มีคอมเมนต์กลับมาบ้างว่า มันมีปัญหาเรื่องของความสะอาดเกิดขึ้นนะคะ ก็เลยทำให้มีการพูดคุย นะคะ เคยคิดที่จะแก้ปัญหาหลายครั้ง แต่ก็ ยังหาข้อสรุปไม่ได้ นะคะ พอมีงานเทศกาลครั้งหนึ่งเราก็ช่วยกันพัฒนาครั้งหนึ่ง พอหลังจากเทศกาลมันก็เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่ายังไม่มีวิธีการที่ชัดเจนว่าจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไง ก็เลยคุยกันและก็คิดว่าทางเลือกที่เราจะทำในเรื่องของแก๊สชีวภาพเนี้ยน่าจะไปลดในส่วนของ มูลสัตว์บนถนนได้นะคะ ก็เลยเกิดมาเป็นโครงการนี้เกิดขึ้น ค่ะ
ค่ะก็ต่อไปก็จะ เชิญทางบางเหมเล่าประวัติ ความเป็นมาของชุมชนให้ทางผู้มาเยือนฟังนิดนึง ตั้งแต่ต้นตั้งแต่เริ่ม แรกที่บางมาอยู่อ่ะ นิดนึง
นิดนึง
มาอยู่ตอนไหนอะ บางเหมมาอยู่ตั้งแต่ตอนไหนนะ
ผมมาอยู่ก็ ชนบ้านทะเลนอกตามที่ คนแก่ๆได้เล่าต่อกันมา ก็ เมื่อก่อนชุมชนจะไม่ได้อยู่ณตรงนี้จะอยู่ที่บ้านลูกสน คือห่างจากตรงนี้ไปประมาณ2 กิโล เมื่อก่อนจะเป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนตรงนั้นที่เรียกว่าชุมชนบ้านลูกสน
อยู่ริมทะเลด้วยป่ะ
อยู่ริมทะเลเหมือนกัน
ขึ้นเหนือหรือลงใต้
ไปทางใต้ ก็ ในการ ดำรงชีวิตของชาวบ้านในตอนนั้นก็ทุกคนก็ มีอาชีพ ตัดไม้ทำไม้ซุงทำหวาย ทำแร่ แล้วก็ทำกุ้งกะปิ ต่อมาเมื่อได้มีถนนเพชรเกษม ตัดผ่าน หมู่บ้านนาคาชาวบ้านที่อยู่บ้านลูกสนส่วนใหญ่ก็จะย้ายไปหาถนน ไปอยู่กำควรบ้างควนไซบ้าง นาคาบ้างก็เหลือเฉพาะ ที่อยู่ทะเลนอกก็ยัง ดำรงชีวิตแบบเดิมก็ยังตัดหวายทำไม้ซุงแล้วก็ ต่อมาก็ได้มีการ เคลื่อนย้ายชุมชนมาอยู่ที่บ้านนาทรประมาณ 5-6 ปี ปรากฏว่าการคมนาคมอะไรก็ไม่สะดวกก็เลยย้ายมาเรื่อยๆจนกระทั่งย้ายมาอยู่ ที่หมู่บ้านตรงนี้ก็ได้มีการตัดถนน ชาวบ้านจึงได้มาอยู่รวมกัน เป็นหมู่บ้านบ้านทะเลนอกนะตรงนี้ ครับ มีข้อสงสัยหรือว่าจะซักถามอะไร
ตอน
ผมจะเล่าแบบสั้นๆ
ตอนนั้นที่สูงสุดมีกี่ครัวเรือนมีจำนวนคนเท่าไหร่
จำนวนที่อยู่ที่บ้านลูกสนประมาณ20ครัวเรือน
แล้วก็คนนี่สัก ร้อย
คนไม่ถึง100คนนะตอนนั้น
ตกลงคุณก็อยู่ที่นั่นเหมือนกัน
ไม่ได้อยู่ผมมาอยู่ตรงนี้แล้ว
ทะเลนอกปัจจุบัน
มาอยู่ทะเลนอกปัจจุบันแล้ว
ทะเลนอกตอนก่อนสึนามิเข้านี่ มีประชาคมมีคนเท่าไหร่
ก่อนสึนามิเข้าประชากร220คน ตอนนี้ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์สึนามิ ประชากรได้เสียชีวิตไปทั้งหมด47คน ก็มาณปัจจุบันนี้ก็เพิ่มขึ้นมา230คนประชากร ใช้เวลา10ปี
ผลิต
ผลิต
แล้วก็ มีคนทำประมงตอนที่อยู่ตรงข้างนอกเนี่ยนะฮะก่อนทำสึนามิเนี่ยทำประมงมั้งหรือเปล่า
ก่อนสึนามิก็จะมีชาวบ้านส่วนหนึ่งทำประมงเรียกว่าตรงแหลมปากคลอง
อืม
จะไปสร้างบ้านเรือนตรงนั้นทั้งหมด13หลัง
อืม
ปรากฏว่าสึนามิมาก็หายไปกับสึนามิหมด
อ๋อ
แล้วก็มาอยู่ที่ก่อนที่จะถึงโรงเรียน เก่าเดี๋ยวทางด้านขวามือเราจะได้เห็น
220
ตรงนั้นอีก7หลังรวมทั้งหมด20หลัง
อืม
แล้ว ตอนที่เกิดสึนามิก็มีการประชุมพูดคุย ว่าจะสร้างบ้านตรงไหนให้กับชาวบ้านที่บ้านพังเสียหายเพื่อจะให้ปลอดภัย
ก็
ก็สรุปมาได้ที่ต
เลย
รงในซอยเรียกว่าซอย20เพราะว่าสร้างบ้าน20หลังไม่ได้เป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ที่มี20ซอย
อ๋อ
แล้วที่
โอ้
แล้วที่เนี่ยเดิมเป็นของใคร
ยอดสุดยอด
ที่สร้างบ้านก็เป็นของ ชาวบ้านที่อยู่กำพวน
อ๋อ
เขาขายให้ครับ
เพราะเขาไม่อยากมาอยู่
อ๋อ อ๋อ
ผมเห็นทางโน้นเขาบอกเขาไม่อยากมาอยู่ที่นี่
อืม อ๋อ
ครับเพราะว่า
อ๋อ
มันมีความทรงจำไม่
ตอนที่เกิดสึนามิใหม่ๆก็มีชาวบ้านในหมู่บ้านเหมือนกันคิดจะย้าย
อืม
ไปอยู่ที่อื่น
อืม
ที่ไม่มีทะเลอะไรอย่างนั้นนะ
อ๋อ
ก็มี
กลัวกลัว
การพูดคุยกันใน
ฝังใจ
ชุมชน
ฝังใจ
ก็ ต่างคนก็ต่างความคิดเห็นอะไรอย่างนั้นนะ
ตอนนี้วิถีชีวิตจากเดิมที่อาจจะพึ่งพาทะเลนะ
ครับ
ตอนนี้ไม่ได้พึ่งแล้วเขาปรับตัวหรือเขารู้สึกไงไหมเขาปรับตัวไหมหรือว่าเขาก็เลยหยุดอาชีพไปเลย เอาอะไรทดแทนนะอาชีพ
เรื่องการปรับอันนี้คือจะนำเรียนว่าไม่ได้ทั้งหมด คือบางคนก็ยังยึดอาชีพประมงอยู่ เพราะว่า ไม่มีที่ดินทำกินไม่มีที่จะไปทำอาชีพอะไร
อ๋อ อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วจอดเรือยังไงจอดที่ไหน
ก็ เลยจำเป็นที่จะต้องทำอาชีพประมงอยู่
อืม แล้วไปจอดเรือที่ไหน
ตอนใหม่ๆจะ เรือจะขึ้นมาที่หลังหมู่บ้านไม่ได้
เออ
ก็เลยเสนอโครงการขุดลอกคลองเพื่อให้เรือเข้ามาจอด
เดี๋ยวนี้ได้
หลังหมู่บ้านได้
อ๋อเดี๋ยวนี้ได้แล้ว
ก็เลยเป็นใช้เป็นที่จอดเรือตอนสึนามิใหม่ๆ แต่มาณปัจจุบันนี้ก็เริ่มไปใช้ที่เดิมอีก
อ๋อ
หายกลัวแล้ว
อ๋อหายกลัว
อืม
อ๋อ
ผู้หญิงหายกลัวเร็วกว่าผู้ชายใช่ไหม
แล้วที่นี่จริงๆแล้วมีเอกสารสิทธิ์ไหมหรือว่าเขาจัดระบบไงฮะหมายว่า จัดระบบเอกสารไงหรือว่าคือจัดสรรยังไงอะใครที่ลงไปหรือใครใครลงก็ลงไปคุณเสี่ยงเอาเองแล้วหรือว่าทางการกำลังแบ่ง จำนวนแปลงอยู่เจ้าของ
หมายถึง
พอทราบไหมหมายว่าที่ย่านเก่าที่โดนกวาดไปแล้วคนก็กลัวชั่วคราวแล้วย้ายลงไปอีกเนี่ย
อ๋อตรงนั้น
มันมีเอกสารสิทธิ์ไหมหรือของใคร
ไม่มีที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์
อืม
เป็น เขตอุทยาน
อ๋อ
แต่ชาวบ้าน ตั้งชุมชนตรงนั้นมาก่อนแต่
อ๋อ
ตอนผู้ใหญ่ ตอนนั้นเป็นผู้ใหญ่บ้านคนเก่าคือยกที่ตรงนั้นให้เป็นที่ของส่วนรวมของหมู่บ้าน
ครับ อ๋อ
ให้ชาวบ้านที่ทำการประมงสามารถที่จะไป สร้างหนำสร้างกระต๊อบเพื่อ ทำการประมงได้
อ่า
แต่ไม่ให้สิทธิ์ในพื้นที่ตรงนั้นเพียงแต่ให้อยู่ชั่วคราว
อ๋อ อ๋อ แล้วมีเป็นระบบไหมเช่นคนหนึ่งกี่ตารางเมตรตารางวาหรือไม่อะก็พอเอาเรือนตั้งอะไรกันหรือมีแล้วแจงตี จัดแจงตีตารางเลยว่าคนหนึ่งกี่ไร่หรือกี่กิโลแล้ว
ไม่ได้ตีเป็นตารางเป็นแปลงเพราะว่า
ไม่มี เออ เธอปลูกก็แล้วกัน
ครับคือ ให้ปลูกชั่วคราวไม่ให้สิทธิ์
อ๋อ
คือทุกคนก็จะต้องปลูกเฉพาะที่พออยู
เท่านั้น
่ได้อะไรอย่างนั้นอ่ะคือไม่สร้างให้ใหญ่
แล้วน้ำไฟทำไง
น้ำไฟ ตอนนี้ก็ใช้น้ำบ่อ
อ๋อ
ก่อนสึนามิเคยมีท่อประปาไป
อ๋อ
แล้วก็ พอต่อไปตรงที่แหลมปากคลองปรากฏว่าน้ำที่ในหมู่บ้านใช้ไม่พอ
อืม
มาตอนหลังพอหลังเหตุการณ์สึนามิก็ไม่มีการต่อไปตรงนั้น
อ๋อ ก็น้ำมันใช้น้ำบ่อ
ใช้น้ำบ่อ
แต่ไฟก็ลากไปได้
ไฟไม่มีไฟฟ้า
อ๋อ
ใช้ตะเกียง
อืม
เอ๊ะอาจารย์คะที่อาจารย์เคยบอกจะมีการมาสร้างบ้านใหม่
ใช่จะมีแล้วไงที่ตะกี้เล่า
อันนี้คืออันที่ว่า
ที่ว่า แต่ผมเห็นแต่ผ่านตานานแล้วครับตอนใหม่ๆที่สุดทั้งหมดข้างบนเนี่ย บางเหมมีกี่หลังนะข้างบน
ข้างบนนี้
บนเนินอืม
ตอนนี้ทั้งหมู่บ้านมี69หลัง
เดี๋ยว
69หลังประชากร230 คน
เห็นในรูปอยู่เมื่อกี้
ก็อยู่กันเต็มเลย
ครับ
การ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะปลูกบ้านริมถนนทั้งนั้น
อืม แจ้งเดี๋ยวเราได้ผ่านหน่อยก่อนนะใช่ไหมดีดีดีได้ได้
ผ่านค่ะ เมื่อกี้ที่บอกว่าไม่มีไฟฟ้านี่คืออดีตหรือปัจจุบัน
ปัจจุบันที่ตรงแหลมครับไม่ใช่ในหมู่บ้าน
ที่ ย้ายไปที่เก่านะใช่ ลงไปที่แหลมอีก
ตรงแหลมจะ
ที่ว่า
พอถึงริมหาดก็จะเลี้ยวขวาไปประมาณ2
ไปที่ไหนที่
กิโล
เดี๋ยวไปดู ที่ว่า
หลักเดี๋ยวเรา
แล้วแถวนี้ มีไอ้อะไรไอ้ท่องเที่ยวเชิงนิเวศ
ครับท่องเที่ยวชุมชน
อืม
ก็อันนี้เดิมก็มาจากกลุ่มท่องเที่ยว โดยชุมชนบ้านทะเลนอก
มีมานานมีมานาน
ที่มาทำเรื่องก๊าซชีวภาพ
อ๋อ
มีมาหลังสึนามิ8 เดือน
อ๋อก่อนหน้านั้นไม่มี
ก่อนหน้านั้นก็มีแต่ผมยังไม่ได้ทำตอนนั้น
อ๋อ
เออว่าวังเหมตอนก่อนสึนามินะ ได้ข่าวผมอาจจะได้ข่าวผิดนะแต่ว่า ได้ข่าวว่าบ้านทะเลนอกนี่ หน้าเทศกาลหรือหน้าหยุดยาวนี่คนมาเที่ยวแบบ จำความได้ไหมคนมาเที่ยวทั่วท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวมากัน
นักท่องเที่ยวก่อนสึนามิก็มีแต่ไม่เยอะ
มีไหม เออ ไม่เยอะ
ครับ
ไม่เทศกาลอะไรไม่ดูแล้วไม่พึบพับอะไร
ครับไม่พึบพับคือมีมาปกติเพราะว่าที่นี่ส่วนใหญ่ในโซนบริเวณริมหาดจะเป็น
เออ
เขตของอุทยานทั้งนั้นที่ริมหาด
ก็ไม่มีที่พัก
ก็ไม่มีที่พักแล้วก็ยังไม่มีอาหารขายอะไรอย่างเนี้ย
อ๋อมันก็ไม่สะดวก
นักท่องเที่ยวที่มาก็ส่วนใหญ่ก็พาห่อมากินอะไรอย่างนั้น
เออ อ๋อทั้งหาดประพาสเคยแวะไปไหมก่อนสึนามิ มันมีที่พักว่ะ
หาดประพาสก็ส่วนใหญ่ก็จะพักกับ ของ ศูนย์วิจัยทรัพยากรชายฝั่ง
อ๋อ อ๋อตรงนี้ใช่แล้วอ๋ออ๋อเขามีบ้านพักเลยจริงๆจังหรือว่าก็แค่ขอ แบบเป็นไม่เป็นทางการ
อันนั้นเป็นทางการคือพักใน ศูนย์วิจัยเลย
เออมีบ้านรับรองอย่างนั้นเลยใช่ไหมปล่อยให้เช่า
ครับเป็นห้อง ให้เช่า
อ๋อ ไม่ได้พักเลยอยากรู้ว่าการท่องเที่ยวมันมีศักยภาพไหม
อาจจะให้ช่างภาพช่วยเติมในเรื่องของการจัดการท่องเที่ยวเพราะที่นี่
อืมอืมอืมดี
อืมอืม
เขาทำ
เนี่ยอยากทราบ
มีโฮมสเตย์อะไร
นั่น
ใช่
ด้วยอะค่ะ
สินั่นสินั่นสิ
ใช่มีไหมเพราะว่ามันสวยนะมันยังเขาเรียกว่าบริสุทธิ์
ค่ะ พอคุยเรื่องของท่องเที่ยวก็เท้าความอีกนิดนึง
อ่านะ เออจะฉะว่า
นะคะ ก็ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์บ้านทะเลนอกเนี่ยก่อตั้งขึ้นในวันที่
อืม
5 มีนาคม 2547
อ๋อ
47 ก็คือปีเดียวกันกับสึนามิ
เออแต่ก่อน4-5 เดือนใช่ไหม
ค่ะ พอเกิดเหตุการณ์สึนามิขึ้นเมื่อวันที่ 26 นะคะ ก็เลยทำให้ แกนนำของกลุ่มเสียชีวิตหลายคน
โอ
ณตอนนั้น้ เสียชีวิตแล้วก็ทรัพยากรชายหาดตอนนั้นก็เสื่อมโทรม
อืม
นะคะ ก็เลยหยุดดำเนินการไปช่วง ประมาณเกือบประมาณ1 ปีอะค่ะหยุดไปนะคะ
ครับ
หลังจากสึนามิเนี่ยก็มีหน่วยงานเข้ามาในเรื่องของอบรมให้ความรู้
อืม
นะคะ ก็คือเป็นมูลนิธิเพื่อนอันดามันเหนือ
ครับ
นะคะ เข้ามาอบรมให้ความรู้ในเรื่องของการจัดการทรัพยากรนะคะ ในเรื่องของอบรม แกนนำนะคะเรื่องของภาษาอังกฤษ
อืม
เรื่องของคอมพิวเตอร์เรื่องของการจัดการตลาดบ้างนะคะ ในเรื่องของการเป็นไกด์นะคะการเป็นเจ้าบ้านที่ดีก็คือในเรื่องของการท่องเที่ยวอะค่ะพอหลังจากมีการอบรมแล้วนะคะ
ครับ ครับ
ก็ได้มีการรวมกลุ่มกันขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะคะ ช้ากับบางเหมเนี่ยก็จะมาเป็นรุ่นหลังสึนามิ
อืม
นะคะก็จะมี บางรีดนายอับดุลนารีดหมัดมันคนหนึ่งที่เป็นแกนนำตั้งแต่รุ่นก่อน
อืม
นะคะมาจนรุ่นปัจจุบันนี้ค่ะแต่วันนี้แกติดภารกิจไม่ได้มานะคะ
อืม
ก็มีอยู่คนหนึ่งนอกนั้นก็จะเป็นแกนนำใหม่ที่รวมตัวกันจากกลุ่มเดิม
อืม เออ
นะคะแล้วก็หลังจาก มีการรวมตัวก็มีการเปิดรับโฮมสเตย์
อืม
นะคะ แรกๆก็จะมีแค่มาเดือนละครั้งสองครั้งเนี้ยค่ะ
อืม
และก็มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆมีการรวมกลุ่มเชิญชวนคนในชุมชนเข้ามาร่วมกลุ่มเพิ่มขึ้นนะคะ จนทำให้เราเนี่ย ส่งผลงานเข้าประกวดกับ
อืม
ททท.นะคะก็ได้รับรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยนะคะเป็นรางวัลดีเด่นประเภทแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ
อ๋อ อืม
นะคะในปี 2552 52 นะคะแล้วก็ถัดมา1ปีเราก็ส่งในเรื่องของมาตรฐานโฮมสเตย์
อืม อืม อ๋ออ๋อ
นะคะก็ได้รับรองมาตรฐานโฮมสเตย์
ได้รางวัลเออ ยังอยู่ไหมว่าเราบ้านที่มาตรฐาน
ยังอยู่ค่ะ
ยังอยู่
ยังอยู่โอเค
ยังอยู่ยัง
ยัง
ยังอยู่
ทำอยู่
ปฏิบัติการยังมียังทำธุรกิจอยู่ทำธุรกิจ
ค่ะ ก็คือ ปี53เนี่ย
อืมฮึ
เราส่งมาตรฐานโฮมสเตย์เราก็ได้รับรองพอรับรองเนี่ยมาตรฐานเนี่ยจะรับรองแค่3ปี
ครับ อ๋อ นี่ จะช้าที่ไหนนะตรงไหน
ที่ในชุมชนเลยค่ะ
อ๋อนี่เหรออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมา
ค่ะ พอรับรองมาตรฐาน3ปีหลังจาก3ปีเนี่ยก็จะต้องส่
อืมอืม ค่ะอ๋อใช่ใช่
งการประเมินอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
นะคะเราก็เพิ่งส่งไปเราก็ได้รับการต่อ
ผ่านไหม โอ้ได้ผ่านไหม
ผ่านค่ะ
ผมถามเรื่อง ได้สองเรื่องมันย่านเนี้ยใครจะตอบก็ได้มันมี ปะการังไหม ก่อน
มีครับ
มีไหม
มี
มีดำปะการัง
มีแต่ไม่สวยเท่ากับสุรินทร์
ตรงสุรินทร์ใช่ไหมแต่ว่ามี
ครับสู้สุรินทร์ไม่ได้มี
ข้อที่สองคือจริงๆ ตรงเนี้ยใกล้ ใกล้เกาะสุรินทร์ที่สุดผมดูแผนที่นะ ไม่มีท่าเรือไปทางนู้นบ้างไหมหรือเขาไม่ขึ้นที่นี่กัน
อืมไม่มีครับท่าเรือไปเกาะสุรินทร์ตรงนี้
ไม่มีใช่ไหม
ครับส่วนใหญ่คือจะลงเรือจากท่าเรือคุระบุรี
เออ อ๋อตกลงไปคุระบุรีนู่นเอออ๋อเหรอแล้วเกาะอื่นๆ
ครับ
ที่ขึ้นไปเนินๆอะไรพวกเนี้ยมันเข้าไปยังไงกันมีพูดง่ายท่าเรือไปเกาะเนี่ยใน
อ่า ตรง
ระนองมีไหม ขณะนี้เท่าที่
ท่าเรือไปเกาะระนองก็
อืมอืมมีไหม
ส่วนใหญ่ก็จะ ลงเรือที่ สะพานปลาระนองเพื่อไปเกาะพะยามเกาะช้าง
อ๋อ อ๋อ อ๋อนู่น อ๋อออกไปตรงนู่นเลยแล้วลงมาต่ำลงไปจากนั้นนี่ไม่มีเลยจนถึง
ครับ
เอาแถวสมมติกระเปอร์เนี่ยมีป่ะ
อ่า กับเบอร์ก็จะมีในส่วนของบางเบนแต
อ๋อ่สวนบางเบน
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรือหางยาวของชาวบ้านไม่ได้เป็นเรือประกอบการของ
อ๋อเรือ แล้วส่วนมากไปเกาะอะไรกันกำหนุ่ยกำอะไร
กำนุ้ยกำใหญ่
อ๋อ
ก็บางเบนก็จะ เที่ยวในโซนเดียวกับของบ้านทะเลนอก
แล้วบางเหมเคยไปเกาะกำหลุยพวกนั้นไหมกำใหญ่พวกนั้น
ครับก็ไป
มันสวยไหม
สวย
มัน ประทับใจคนต่างถิ่นมากเพราะว่าของคุณอยู่นี่อาจจะธรรมดาคุณคิดว่ามันพออวดเขาได้ป่ะพูดอย่างกลางๆเราไม่อวด
ครับคือในเรื่องของบรรยากาศเรื่องของธรรมชาติคือเขาประทับใจนักท่องเที่ยวที่มา
อืม อืมอืม อ๋อ
ในส่วนของการดำน้ำชมปะการังตรงนี้
อืมอืมอืม
ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่เพราะว่าปะการังเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นเขากวาง
สู้เขาไม่ได้ อ๋ออะไรธรรมดาแล้วกัน
เป็นธรรมดา
แล้วบ้านพักกับอาหารการกินที่เกาะต่างๆ พอทนไหมพอใช้เรียกคนกรุงเทพหรือคนเมืองเขาอยู่ได้ไหม
ที่เกาะจะไม่มีบ้านพักนะ
อ๋อเพราะงั้นก็ต้องไป
ส่วนใหญ่ก็จะมาพักโฮมสเตย์แล้วก็
อ๋อไปเช้าเย็นกลับ
ไปเช้าเย็นกลับ
อ๋อ
คือเรือจากของหมู่บ้านพาไป
ทางนู้นนี่เนื่องจากเป็นของทางราชการหมดใช่ไหมหรือว่ายังไงถึงได้ไม่มีบ้านพักเลย
ที่เกาะจะเป็นเขตอุทยานทั้งหมดเลย
ขอเสริมอีกนิดนึง
เมื่อก่อนสึนามิคือจะมีสำนักงานของอุทยานอยู่ที่อ่าวเขาควาย
อืม ครับ
พอเกิดเหตุการณ์สึนามิก็ได้อุทยานก็ได้พังเสียหายหมด
อืม ครับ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 
ขอเสริมอีกนิดนึงค่ะเมื่อกี้ที่ท่านถามว่านักท่องเที่ยวประทับใจกับปะการังกับเกาะไหม
ครับ เออครับเออไหมเออฮะฮะ ที่เขาว่าไง
จะมีนักท่องเที่ยวสองประเภท
ครับ
นักท่องเที่ยวประเภทที่บอกว่าประทับใจไหมเขาประทับใจในส่วนที่ เป็นส่วนตัวบางนักท่องเที่ยวเขาจะไม่ชอบเกาะที่มีนักท่องเที่ยวอยู่
พลุกพล่านคึกคัก
ไม่ชอบเกาะที่มีรีสอร์ท
อ๋อ
ไม่ชอบเกาะที่มีสิ่งปลูกสร้าง
อ๋อ
ถ้านักท่องเที่ยวประเภทนี้ค่ะตอบได้เลยว่าประทับใจ
ครับ อ๋อประเภทเงียบชอบเงียบเงียบพักผ่อน
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ
เงียบๆ
จริงๆ
ค่ะ
ธรรมชาติ
อ๋อ
แต่ถ้านักท่องเที่ยวที่ชอบ
นี่แหละ
รีสอร์ทชอบบังกะโลชอบอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะไม่เลือกมาที่นี่
นี่แหละนิเวศจริงๆเออคนละอย่าง อืมอืมเข้าใจแล้ว
นะคะเขาจะเลือกไปภูเก็ตอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณมากนั่นแหละนิเวศชาว
ค่ะ
อะไรนะอาจารย์หมอเออใช่ใช่อืมนั่นแหละใช่
อืมอืม
ใช่พวกนี้
เนี่ยเราต้องเข้าใจตรงนี้แล้วเราจัดให้
อืมเราจะต้องแยกกันไม่ใช่ประเภทไปไหนก็คาราโอเกะเออแล้วที่คุณค่า
ได้ จัดให้ได้คุณภาพให้ได้
เพราะว่า
เมืองนอกนะคุณค่ากว่า
นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่ก็จะถามคำถามว่าที่เกาะมีนักท่องเที่ยวไหมมีรีสอร์ทไหมมีบังกะโลไหมพอเราตอบว่าไม่มีเขาก็บอกว่า
อืม อืม อืม
perfect เขาก็บอกว่าดีอย่างเงี้ยค่ะ
เออกลับไปอย่างนั้นใช่ไหมเออที่ใช้ได้
ก็ คือเขาก็ประทับใจในส่วนที่เขาประทับใจค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นนักท่องเที่ยวอย่างเขาก็
ครับเออ อืม ทางการเขาปล่อยให้กางเต็นท์ไหมถ้าเผื่อเขาจะไปแบบค้างเป็นคืนที่เต็นท์หรือไม่มีเขาห้ามเข้มงวดมากไหม
ไม่เข้มงวด
ทางเต็นท์
ไม่เข้มงวดค่ะ
กางเต็นท์ได้
ครับ
ครับ
เออโอ้โหดีมากเลย
เพราะว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาถ้าขายผ่านในเชิงของ
ครับ อืม
เพราะว่าเราจะทำท่องเที่ยวที่นี่จะโคกับบริษัททัวร์ที่คุระบุรี
ครับ อืมครับ
บริษัททัวร์ที่คุระบุรีเนี่ยเขาก็จะขาย ความเป็นวิถีชีวิตชุมชน และก่อนนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเนี่ย
คุระบุรีเนี่ยเป็นชุมชนแรกเลยนะตั้งแต่
นักท่องเที่ยวก็ต้องทำความเข้าใจว่าคุณจะมาเจอกับอะไรบ้างที่นี่ไม่มีแอร์นะคะไม่มีน้ำอุ่นนะคะและก็ไม่มีรีสอร์ทไม่มีบังกะโล
ครับ
นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยก็คือเขาทำความเข้าใจตั้งแต่ก่อนที่จะมาที่นี่แล้ว
เขาชอบแบบนั้นแหละต้องแยกกันครับ
อ่า เนี่ย
อ๋อแสดงว่า
ครับ
มันมี กลุ่มทัวร์บริษัททัวร์ที่คุระบุรีเป็นเหมือนเอเจนต์
อ่า
มันใหญ่มากเลย
ที่จะส่งนักท่องเที่ยวมาทางเรา
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
เราไม่ได้ทำในเว็บไซต์อะไร
ใช่
ไม่มีไม่ได้ทำ
มีแต่เป็นของเครือข่ายคือจะทำรวมกันทั้งหมด12 กลุ่ม เป็นเครือข่าย
ไอ้พวกนี้นี่มีความบังเอิญเลยนะ
ท่องเที่ยวชุมชน
ตรงนี้ใกล้มันทางเกาะแอคชั่นนิด
อันดามันเหนือ
แต่ตรงนู้นเขาทำมาเกาะอะไร
อืม
fishing อยู่นะ เออใช่แต่นี่เดี๋ยว
คนมาผ่านไอ้เว็บไซต์อันเนี้ยเป็นลูกค้าเข้ามาเพราะว่าเข้ามาดูที่ไอ้เว็บไซต์ของเครือข่ายเนี่ยเยอะไหม สักกี่เปอร์เซ็นต์ของทั้งหมด
อันนี้ที่ผ่านเว็บไซต์ ที่ทำมาคือยังไม่มีนักท่องเที่ยวที่มาจากเว็บไซต์นี้ส่วนใหญ่จะมาจากอันดามันทั้งนั้น
อืม
อ๋อ
เพราะว่า 90% ของนักท่องเที่ยวที่นี่จะเป็นต่างชาติทั้งนั้น
อืม
เออ
แล้วก็เว็บไซต์
ชอบแบบนี้
เพราะว่า ชุมชน ไม่เก่งภาษาไม่สามารถที่จะโต้ตอบกับนักท่องเที่ยวได้ก็เลยจะต้องผ่านอันดามันอย่างเดียวตอนนี้
อืม อืม
ไอ้ที่ว่าคุระบุรีเนี่ยนะ
ครับ
ชื่อทัวร์อันดามันนะ
บริษัทอันดามันดิสคัฟเวอรี่
บริษัทอันดามันดิสคัฟเวอรี่
อันดามันที่
คุระบุรี แต่ถ้าจะมาติดต่อตรงก็ได้นะคะ
ตรงเราไม่ตรง
ถ้าติดต่อตรงแล้วก็จะได้ราคาที่ถูกกว่า
นี่ นี่
ไม่เพราะว่าบริษัททัวร์เราก็ต้องเข้าใจว่าเขาต้องขายเขาก็ต้องบวกราคา
ใช่ใช่เข้าใจ ถูกถูกใช่ใช่ถูกถูกถูก
นะคะ
นั่นแหละคือ เป็นเหตุผลที่
ยอดนะที่เข้ามาปีที่แล้ว คร่าวๆให้ฟัง
ก็สรุปบอก
ปีที่แล้ว 400 กว่าคน
อืม อืม
รายได้เข้าหมู่บ้านก็400,000 กว่าบาทนะปีที่แล้ว
อืม อีกนิดหนึ่งตะกี้ ถ้าพูดไว้หน่อยว่าที่เราได้รางวัลเห็นว่ามีคล้ายๆมัคคุเทศก์ที่เราฝึกขึ้นเองเป็นเหมือนคนรุ่นใหม่ผมฟังผิดเปล่า มีมัคคุเทศก์ เยาวชนเลยหรือผู้ใหญ่แล้วที่ฝึกไว้
ตอนนี้อะคะ
ก็ไหนอายุเท่าไหร่ฮะแล้วก็มีจำนวนเท่าไหร่
ตอนนี้
เออ เชิญ
เล็บช่วยหน่อยหัวหน้าไกด์
เออ หัวหน้าไกด์เออหัวหน้าไกด์เล่าหน่อยมีนักท่องเที่ยวที่เราฝึกขึ้นมาที่ว่าคนรุ่นใหม่คนที่พูด
หลับลุกไม่ทันเลยดิฉัน
เออ
ด้านหน้าด้านหน้าเลยค่ะ
อายุเอาอายุเท่าไหร่ก่อนแล้วจำนวนเท่าไหร่แล้วท่านเล่าดิ
มาข้างหน้ามาข้างหน้า
เชิญด้านหน้าเลยค่ะบางเล็กค่ะ
เหงื่อแตกเลยเรียกว่า
ไม่ต้องโยนให้บ้าง
เครือข่ายฝั่งเราไม่ใช่พวกอันดามัน มีสักเท่าไหร่
ที่อยู่ในฝั่งเราใช่ไหมฮะ
อ่า
มีอยู่ประมาณ 10 กว่าคน14 คนได้มั้ง
เหรอฮะ แล้วเกาะกันเหนียวแน่นหรือต่างคนต่างทำ
เด็กไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่า
เรียนหนังสือ
เขาต้องเรียนหนังสือ
อ๋ออายุประมาณเท่าไหร่เฉลี่ยแล้วพวกเนี้ยเด็กพวกเนี้ย
เด็กในโรงเรียนก็มีเด็กป.5 ป.6
อืม
แล้วก็
แล้วก็มีเด็ก
แล้ว
มัธยม
มัธยมม.1
อ๋อ
ม .2
อ๋อพวกนี้อยู่
อ่า
แล้วพวกนี้พูดยังไงล่ะเวลาหรือว่าต้องดูแลนักท่องเที่ยวไทย มีดูแลนักท่องเที่ยวต่างประเทศได้ไหมพูดภาษาอังกฤษได้
เพราะว่าแขกที่มากับอันดามันเนี่ยเขาจะไม่ให้ล่ามเป็นคนพูดเวลามาในชุมชนเนี่ย
อืม อ๋อ เออเออ
คือล่ามมีหน้าที่คือแปลอย่างเดียวแต่
แล้วของเราแปลเหรอ
ของเราคือจะต้องนำเสนอในชุมชนเนี่ยมีหน้าที่นำเสนอว่าบ้านเป็นภาษาไทย
เป็นภาษาไทย
เป็นภาษาไทย
แล้วล่ามจะแปลอีกทีหนึ่ง
แล้ว อ่าโอ
โอ้สุดยอดต้องอย่างนั้นแหละ
้ ต้องอย่างนั้นใช่ไม่งั้นมันก็
ไม่งั้นเดี๋ยวไอ้ทัวร์
มันกลาย
ไอ้ leader มันฝอยอะไรก็ไม่รู้
อืมไม่รู้ใช่
ครับ เพราะแขกบ่นมาว่า
อืม
ไม่อยากให้ล่ามพูด
เออ
ต้องให้เจ้าของชุมชนเป็นคนนำเสนอ
อืม
เออ
อ๋อ
ล่ามมีหน้าที่แปลอย่างเดียว
อ่า
เออ
โอเค
ถูกต้องถูกต้องเราไปเมืองนอกเราอย่าง
และ ใช่และในอนาคตนี่ ตามความเห็นของเล็กเนี่ยมีคนที่นี่เองมีศักยภาพที่จะพูดเป็นภาษาอังกฤษไหมหรือลำบาก หมายถึงนักเรียนก็ดีหรือใครก็ดีที่เขาเรียนมาทางนี้บ้างอะไรเงี้ยมีไหมที่เล็กรู้จักเนี่ยที่เขาสามารถไม่ต้องมีล่ามเลย พอขึ้นบนกระดานนี้นะสมมตินี้นะก็เล่าเป็นภาษาฝรั่งเข้าใจเลยคิดว่ามีไหมภายใน3 ปี5 ปีเนี้ยข้างหน้า
ถ้าในอนาคตเรียกว่าน่าจะมี
เหรอ
<laughs> เพราะว่าตอนนี้เด็กก็เรียนสูงๆกันเยอะ
เหรอแล้วมันควรจำเป็นป่ะล่ะอันนี้ผมถามผิดอันเองมันควรจะจำเป็นไหมหรือใช้วิธีเก่าก็ดีแล้ว
อย่างที่พูดภาษาอังกฤษคือมันจำเป็นมากเพราะว่า
อืม
ต่อไปนะเขาต่อไปในอนาคตเนี่ยเขาไม่รู้จะอยู่กับเราได้มาทำงานกับเราได้สักกี่วันแต่เราคือคนในพื้นที่คือจะต้องอยู่ตลอดทำตลอดอ่ะ
อืม เออคิดดีมาก
เพราะว่ารายได้ของเราคือจะไปพึ่งเขาอย่างเดียวก็ไม่ได้เราต้องพึ่งตัวเองบ้างในบางครั้งนะ
ถูก ถูกถูกต้อง คิดอะไรไว้ในใจ
ถ้าพูดในเรื่องของการปลูกผักหรือว่าในเรื่องของผักสวนครัว
อ่า อ่า
ถามว่าที่นี่ก็เกือบทุกหลังนะคะ
มีไหม
มีการปลูกผักสวนครัวอย่างยกตัวอย่างอย่างพริก
เออ
ตะไคร้ข่าเงี้ย
อ๋อดีอยู่แล้ว
มีเกือบทุกบ้าน
ดีมาก
ไอ้พืชที่ใช้ในเรื่องของครัวเรือนนะคะ มีการปลูกไว้ แต่ถ้าถามความรู้สึกนะคะ
อ่า อยากรู้ความรู้สึก
ว่า อยากได้หรือว่าอยากเห็นอะไร
เออเออใช่
อยากเห็นศักยภาพของกลุ่มท่องเที่ยวในเรื่องของการตลาด
เอาโอ้
ตอนนี้คืออยากเห็น
เอาฟันธงหน่อยได้ไหมไอการตลาดบางทีผมก็ไม่เกิดทันแต่อยากฟังว่าแปลว่าคืออะไรในความเห็นของเจ้า
ก็คือ ท่องเที่ยวบ้านทะเลนอกสามารถขายทัวร์ให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติโดยไม่ต้องผ่านบริษัททัวร์
ได้ตรง ซึ่งก็ต้องวางแผนอย่างตะกี้ที่พูดว่าเด็กเรามันต้องสมมติว่ามีเว็บไซต์มีอะไรมันต้องรับภาษาอังกฤษได้บ้างเวลามาตัวจริงจะมีสักคนหนึ่ง มีตัวจริงพอหลับตาเห็นภาพไหมยังวัยรุ่นอยู่ขนาดนี้13 14ไอ้เนี่ยมีสิทธิ์จะพูดภาษาอังกฤษได้เห็นตัวจริงมั้งไหมไม่ต้อง
เอ๊ะแบบว่า
ไม่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้แต่ว่ามันเล็งๆไว้ได้มั้งไหมในทะเลนอก มันมีไหม คนอย่างที่ ชะว่า
มีลูกใครที่ เรียนจบม.6
เออ
เราจะไปเรียนทางด้านท่องเที่ยวมันมีไหมตอนนี้
คือตรงนี้นะครับ เรื่อง ที่เยาวชนจะมา สารงานต่อของกลุ่ม
อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่ คาดหวังได้ยาก ถึงแม้ว่าจะเก่งภาษาแต่บางครั้งเวลาคนเราถ้าไปถึงระดับนั้นแล้วคือ
ไม่อยู่แล้ว
อาจจะไม่อยู่หมู่บ้านแล้ว คือมันเป็นเรื่อง ปกติไม่ใช่เฉพาะที่นี่คือทุกหมู่บ้านคือทุกคนจะต้องก้าวไปที่ที่ดีกว่า อันนั้นคือเป็นธรรมชาติของมนุษย์ทุกคน
อันนี้พูดกลางๆแต่เอาจริงๆเลยมีไหมในคนใน62ครัวเรือนเนี่ยไอ้นี่ไม่รู้ยังไงผมไม่สนว่ามันยังไงแต่มันมีไอ้62ครัวเรือนเนี่ยมีคนที่พูดภาษาอังกฤษได้มีไหม ชาวบ้าน
ครับ
อาจจะเคยทำงานภูเก็ตเลยผมไม่ทราบมีป่ะตัวจริงๆจากการที่อยู่ที่นี่ทุกวันเนี่ย
ก็จะมีตอนนี้ก็มีชะคนหนึ่ง
จะพูดได้
พูดได้
โอ้ ชะมายังไงถึงพูดได้
ก็คือได้อบรมกับบริษัทอันดามันคือที่เล่าเมื่อกี้บอกว่ามีมูลนิธิเพื่อนอันดามันเหนือเข้าอบรมอะค่ะ
โอเคครับ เออ เออ
ก็เผอิญว่าเป็นตัวแทนเข้าไปอบรมตอนนั้น
คนเดียว กี่คน
ไปอบรมตอนนั้น
3 คน
3 คนแต่กลับมาทำงานจริงๆก็คือมีช้าคนเดียว
และอีกสองคนไปไหน แล้วอีกสองคนเขาไปทำอะไร
อีก 2 คนเขาก็ทำงานของเขาไปเขาไม่ได้สนใจ
แต่อยู่ในโครงการท่องเที่ยวเหมือนกัน
ไม่ได้อยู่ในเรื่องของการท่องเที่ยว
แต่ว่าไม่ได้กลับมาที่นี่ละอ๋อโอเค
อ่า
แล้ว
ก็พูดได้ในส่วนของการสื่อสารในชุมชนก็คือสื่อสารเข้าใจรู้เรื่องแต่ถ้ามีศัพท์ที่สูงๆหน่อยก็ต้อง
อืม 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 ก็เอาแค่รู้เรื่องอย่างน้อยเขาฝรั่งจะกินข้าวฝรั่งจะขอเช่า
เออ เออได้ค่ะอย่างนั้น
รถเช่าเรือ
ได้ได้ได้
อย่างนี้ก็นั่นพวกที่เกี่ยวกับท่องเที่ยวคงไม่ใช่ว่าจะเอาไปสอบอะไร
อืม
อืม
ก็สื่อสารเข้าใจรู้เรื่อง
แล้วคน โรงเรียนที่สร้างใหม่นี่ถึงชั้นสูงสุดชั้นอะไร
ที่นี่เหรอะคะ
เออ
ป.6
ป.6
ป.6 ครูมีกี่คน
ครู4 คน
เออมีครูสอนภาษาอังกฤษไหม
มีครับ
อืม
แกอยู่นี่เลยหรือแกก็ย้ายวนๆไปวนมาคนนี้อยู่นานเท่าไหร่แล้วคนสอนภาษาอังกฤษที่เนี่ย
คนสอนภาษาอังกฤษเพิ่งย้ายมา ประมาณ1 ปี
อ๋อ ยังอยู่
ครับยังอยู่
คนนั้นน่า ช้าน่าจะไป